สวัสดีครับพี่น้อง กลับมาพบกับ FarmerBoy อีกแล้วครับ ก็เดี๋ยวมื้อนี้ไอ้ FarmerBoy ก็มีแผนว่าจะมาปลูกบักแอปเปิลครับ ก็เตรียมมาประมาณ 20 ต้นนี่แหละครับ ก็คร่าวๆก่อนเนาะ ก็บ่ทันปลูกเบิดหรอกครับ ช่วงนี้ก็ไอ้มันก็บ่าย 3แล้วเนาะครับ ตอนนี้ 20 ต้นนี่ก็บ่รู้ว่าจะทันหรือเปล่าก็เดี๋ยวจะมาปลูกเพิ่มอีกหลายอยู่ครับก็เป็นร้อยเพิ่นละครับ ก็เดี๋ยว มาเบิ่งพื้นที่หน้างานกันดีกว่าครับ ก็นี่แหละครับ ตอนนี้ตาเพิ่นก็กำลังไอ้ วัดระยะที่จะปลูกเนาะครับ ก็คร่าวๆจะประมาณนี้ ก็วางแผนว่าจะปลูกประมาณ3 คูณ 4ครับ ก็ตาเพิ่นก็เริ่มตอกหลักไปแล้วเนาะครับ เห็นบ่ครับไอ้หลักนี่ก็นี่ เริ่มตอกหลักไปแล้ว หลังจากที่เมื่อวานนี้ FarmerBoy ก็ได้มาไถปรับพื้นที่ไว้ครับ ก็นี่ครับก็เนื้อที่น่ะจะประมาณ1งานครับ1งานตอนนี้ยังบ่รู้นะครับว่าไอ้มันจะได้ ประมาณจักต้นครับก็ กำลังไอ้วัดระยะอยู่ครับ ก็แปลงฉวีวรรณฟาร์มนี่ก็พืชหลากหลายนะครับ ก็ ทางพูนที่เห็นอยู่พุ่นครับ ก็เป็นผักหวานป่าครับอันนี้ก็เป็นบ่อน้ำ ส่วนนี้เป็นชะอมครับ แล้วก็พืชอื่นๆอีกหลากหลายครับ ก็เดี๋ยว มื้อนี้ก็จะมาปลูกแอปเปิลเพิ่มตรงนี้ครับ ก็เดี๋ยวจังมาค่อยๆเบิ่งไปพร้อมกันเนาะครับว่าการปลูกแอปเปิลของฉวีวรรณฟาร์มของเฮาเนี่ย มันไอจะเป็นแบบใด ก็ไปเบิ่งกันเลยดีกว่าครับ ก็นี่แหละครับกาแอปเปิลที่เตรียมมา กะ อายุได้จักเดือนแล้วกับตา
2 เดือนนี่ละ2-3 เดือนนี่ละ
กาแอปเปิลประมาณ2 เดือนเนาะครับไอตอนนี้FarmerBoy บอกบ่ได้เด้อครับว่ามันมีพันธุ์หยังแหน่เพราะว่า เป็นไอ ต่อเพาะเม็ดครับเป็นต้นเพาะเม็ดFarmerBoy ไอ เก็บ ไอเอาลูกมันมากินครับเอาลูกมันมากินแล้วเก็บเม็ดเพาะไว้กัน มีหลายต้นอยู่ครับกับเป็นร้อยพุ่นละครับ ก็เดี๋ยวจะเอาพวกนี้แหละครับไปปลูก ครับกับ วิดีโอนี้ก็มาต่อนะครับ ครับหลังจากที่ มื้อก่อนนี่ครับ มา ปักหลักวัดระยะที่จะปลูกไว้เนาะ อันนี้ก็ปลูก3 คูณ 4นะครับแอปเปิลนี่ครับที่ปลูกแล้ว มื้อนี้ก็มาเริ่มปลูกต่อ มื้อก่อนนี่กำลังปักหลักวัดระยะไว้แล้วฝนมาก่อนครับก็เลยบ่ทันได้ปลูก ก็มื้อนี้ก็ มาปลูกต่อ อันนี้ก็เป็นแอปเปิล ครับ ปลูกแล้วข้างล่างก็จะมี คลุกเข้าดินก่อนนะครับแล้วก็ คลุกกับฟูรดานิดนึงเพื่อเป็นสารป้องกันพวกเชื้อราพวก กันแมลงครับ ก็พื้นที่หม่องนี้ก็ประมาณงานหนึ่งนะครับ ปลูก3 คูณ 4ก็ได้ประมาณ แถวละ9ต้นครับ ได้6แถวเนาะ6 9 54ครับ54ต้น เป็นแอปเปิลครับนี่ ปลูกแล้ว แอปเปิลนี่ก็ช่ำมาประมาณ 2-3 เดือนครับ อยู่ในถุงเพาะชำ ก็ปลูกลงไปฮอดผุนเนาะครับ แถวละ9ต้น อันนี้ตาเพิ่นก็กำลังจะ วาง ต้น พันธุ์แอปเปิลไว้แล้วก็จะค่อยไล่ปลูกครับ นี่ปลูกแล้ว ก็ตอนนี้บ่ทันได้เฮ็ดระบบน้ำใส่เด้อครับระบบน้ำก็จะเป็น แบบ มินิสปริงเกอร์ไมโครสปริงเกอร์เนี่ยแหละครับ ก็ พวก service valve ต่างๆก็ FarmerBoy ก็เฮ็ดไว้ต่อไว้เบิดแล้วครับ เป็นจุดๆไว้เบิดแล้ว ครับ เดี๋ยวก็ จังมาพบกันกับตอนปลูกอีกเทื่อนึงนะครับ ครับผมก็ ตอนนี้ก็มาถึงขั้นตอนการปลูกแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่ง อันขั้นตอนการปลูกของตาเพิ่นครับตาเพิ่นที่เฮ็ดให้เบิ่ง ก็นี่ครับ ก็เริ่มต้นก็ใส่ โอ้โทษทีครับเริ่มต้นก็ขุดหลุมครับขุดหลุมประมาณ30 คูณ 30นะครับ ก็เอา ใส่คำว่า ขี้ฝุ่นอ้อยหรือว่าอันดินก้นหม้อกรองของ โรงน้ำตาลเนาะครับ แล้วก็มีฟูรดานนิดนึงครับแล้วก็มี ปุ๋ยเคมีนิดนึง แล้วก็ผสมคลุกเข้ากันกับดินเก่า ของหลุมมันนะครับให้มัน เจือจางแน่บ่ให้มันเข้มเกินไปครับ คลุกเข้ากันให้มันเข้ากันครับ แล้วก็ พอมันเข้ากันดีแล้วก็จั่งค่อยเอาต้นพันธุ์แอปเปิลลงเนาะครับ ก็นี่ ตาเพิ่นก็ใส่อันไม้ไผ่นะครับเฮ็ดเป็นหลักเพื่อจะค้ำยันไว้ support มันเวลามีลมมาครับ ก็ขวัดหลุมขึ้นให้มันได้ขนาดของต้นพันธุ์ครับ ก็นี่เป็นพันธุ์แอปเปิลนะครับ ดินเพาะชำก็ค่อนข้างที่จะร่วนซุยครับ ระวังถุงแตกครับ มันสิเฮ็ดให้ฮากมันกระทบกระเทือน มันสิเสียหาย แล้วก็เนี่ยครับ เอาดินที่คลุกไว้นะครับ ก็กลบลง ก็บ่จำเป็นว่าต้องกลบลงสนิทนะครับ ก็เหลือให้ฮากมันได้หายใจนำแน่ครับ ก็กลบลงข้างๆก็พอ ก็นี่ครับ ก็เพียงแค่นี้แหละครับ การปลูกแอปเปิลง่ายๆครับ หลังจากนั้นก็ยึดมันเข้ากับไอ้ตัวหลัก support มันครับ เพื่อที่จะบ่ให้มันโยกมันคลอน ก็ช่วงนี้ก็พายุฤดูร้อนเนาะครับ เป็นช่วงหน้าร้อนแล้ว ลมค่อนข้างจะแรงครับ ก็ยึดไว้ ถึงแม้บ่แม่นช่วงนี้ก็ควรที่จะยึดไว้ครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว
ปลูกแล้วด้วย
เห็นบ่ครับก็กลบดินแค่ไอ้พอว่าให้มันไอ้เสมอนี่แค่นี้นะครับบ่จำเป็นต้องไอ้กลบมิดแล้วก็บ่ต้องจำเป็นต้องกดแน่น เดี๋ยวมันก็ดินมันก็พอถูกน้ำลดไปมันก็เดี๋ยวมันก็จะค่อยๆไอ้เซ็ตโตของมันเอง
โอ้ยสิใส่ปุ๋ยที่หลัง
ก็เหลือตาเพิ่นบอกว่าเหลือไว้ถ้าใส่ปุ๋ยคอกใส่ไอ้พวกเศษหญ้าไว้มาคลุมต่างๆครับก็ครับเดี๋ยวตาเพิ่นก็ปลูกไปเรื่อยก็นี่เนาะครับก็ปลูกไปหลายแล้ว30กว่าต้นแล้วก็เดี๋ยวขออนุญาตปลูกต่อให้มันจบแล้วครับเหลืออีก2แถวอยู่ก็สิได้หม่องนี้ก็สิได้54ต้นครับผมเป็นจังไดแน่ครับการปลูกแอปเปิลก็เบิ่งเราบ่ยากเนาะครับก็ขั้นตอนที่สำคัญก็คือนั่นแหละครับหาเตรียมพันธุ์แอปเปิลคันผู้มีเงินแน่ก็ซื้อโลดครับง่ายดีแต่ว่านี่ก็ FarmerBoy ก็ใช้วิธีการเก็บเม็ดมันมาไอ้เป็นเพาะเม็ดเนาะมันจังได้แข็งแรงก็คันอยากได้พันธุ์ใดก็จังสิค่อยอันหาเสียบยอดค่อย มีวิธีการ เปลี่ยนแปลงพันธุกรรมมันไปอีกแล้วครับ ก็ มีเรื่องสอบถามจังใดก็สอบถามมาได้เด้อครับคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยก็ได้ ก็เดี๋ยว FarmerBoy ก็สิยินดีตอบทุกคำถามแหละครับ แต่ว่า คันถามว่าอันแอปเปิลพันธุ์หยังแน่ก็บอกตรงๆได้ครับว่า หลายพันธุ์อยู่ครับมันตอนนี้มันเบิ่งบ่ทันออกเนาะครับ ก็เดี๋ยว พุ่นละ เบิ่งก่อนว่ามันใหญ่เลยมันจังเป็นพันธุ์หยังแน่ เพราะว่า FarmerBoy ก็เก็บเม็ดมันมา เพาะคือกันเนาะแอปเปิลเพาะเม็ด ก็ วิดีโอนี้ก็ลาไปก่อนครับพี่น้อง ก็จังไดก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ FarmerBoy นั่นด้วยครับ ก็ขอตัวปลูกแอปเปิลต่อครับ สำหรับวิดีโอนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ